แกคือไหม
อันนี้กระเทยบ้านนอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กระเทยบ้านนอกจะไปไหนกันคะวันนี้
ไปหาผู้ชายค่ะ
โอ้จะไปตามล่าผู้ชายเหรอคะ
ค่ะ
ต้องแต่งตัวกันก่อนใช่ไหมต้องแต่งสวยๆกันนะ
ฉันขอตาแป้งกัน
เอาทาลิปด้วยค่ะทาลิปทาแป้งค่ะ
ขอทาลิปก่อนนะ
วิธีคาดผมสวยนะคะฟุ้งฟิงมุงมิงเลยค่ะ
ยี่
ต้องทาปากแดงๆค่ะผู้ชายชอบ
ตาด้วยตาด้วยตาก่อนตาก่อน
เอาทาปากสิคะ
โอเค
ทาปากแดงๆค่ะ
โอ้ อันนั้นมันโดนเหรอคะ
สวยค่ะ
อันนี้ดิคะกระจกดิ
เออใช่ดูกระจกด้วยค่ะ สวยๆนะคะ
โอ้ยใส่อะไรที่ใส่ไม่เป็นเลย
มันหลุดอีกแล้ว
หญิงเอทาลิปหน่อยสิหญิงเอทาลิปให้หญิงก้าวหน่อย
มาเนี่ย มาเนี่ย
เดี๋ยวผู้ชายไม่ชอบนะปากไม่แดงผู้ชายไม่ชอบนะ หญิงซันนี่หญิงซันนี่ทาแป้งเร็วๆสิหญิงซันนี่
เดี๋ยวเดินปากเลยเดินปันเลย หมุน
พอแล้วค่ะหญิงเอ
ไหนเอาที่ปรับไปมาให้ฉันหน่อย
ว้าว
มาแอร์ทาให้จ้ะ
มาเนี่ย
สวยมากค่ะ โอ้ทั้งสามคนสวยมากเลยค่ะ
โอ้สวยจังเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว
อุ้ยผู้ชายมาแล้ว ผู้ชายหล่อมาก
ตัวอะไรวะเนี่ยสามตัวเลยเฮ้ยพี่ขนุนเฮ้ย กระเทยเฮ้ยกระต๊ดไปแล้ว
ผู้ชาย ผู้ชายหล่อมากหล่อมากเลยนะ ทำไมผู้ชายถึงหนีเราด้วยหรือว่าเราจะสวยเกินไป ว่าแต่เย่
เฮ้ยเดี๋ยวก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเราจะทำไงดี
เราเป็นผู้ชาย
แล้วตอนเธออยู่บ้าน แล้วตอนเธออยู่บ้านเธอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายสิสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะยู
โอ้อยู่บ้านนี่แม่ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเป็นกระตุ๊ด
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่บ้านก็ต้องเป็นผู้ชาย แม่ครับสวัสดีครับอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ล่ะคะ หญิงซันนี่ล่ะคะอยู่บ้านเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายค่ะแล้วพูดกับแม่ยังไงคะ
ผู้ชายครับ
<laughs> กระเทยน้อยของเรา กระเทยน้อยของจากแก๊งบ้านนอกนะคะ กระเทยน้อยตอนนี้เขากำลังเล่นกันอยู่นะคะ
ฉันขอดูก่อน
เพราะเขามาแต่งตัวเล่นกัน
ว้ายฉันหน้าขาวเกินไประวังเป็นผีนะเธอ
<laughs>
เป็นผีก็ดีแล้วนะ
นี่เรามาดูกระเทยก้าวนะคะ หญิงก้าว หญิงก้าวสวยงามตามท้องเรื่อง
ขอ ฉันดูก่อน
วันนี้แก๊งกระเทยบ้านนอกของเรา
สวยจังเลยนะ
หาผู้ชายไม่ได้สักคนเลยเป็นเพราะอะไรกันนะ
ไหนฉันดูหน่อยอุ้ย จ้า
หรือว่าเป็นเพราะเขาสวยเกินไปเลยไม่มีผู้ชาย กล้ามาจีบ
นี่
เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปกันนะคะว่า กระเทยบ้านนอกทั้ง3คน จะมีแฟนกันได้หรือเปล่า พวกเขาจะหาผู้ชายกันได้ไหม